เราลงรับหนังสือสักเรื่องหนึ่งอันนี้เราจะทำในระดับธุรการฝ่าย นะคะ ธุรการฝ่าย นะคะ สังเกตเห็นไหมคะเป็น E กับบทอะค่ะ ส่วนใหญ่มีเอกสารแนบเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่มีเอกสารแนบตอนนี้หลายๆคนนะคะ เขาเรียกอะไร สามารถแนบไฟล์ได้แล้วนะคะ หนังสืออยู่ที่รอรับใช่ไหมคะเรากดรับสักเรื่องหนึ่งนะคะ นะโอเคขอความร่วมมือสนับสนุนวันก็ตุลาอันนี้ดีกว่า นะคะ เรา ติ๊กลงรับหนังสือถูกไหมคะบอกเป็นอิเล็กทรอนิกส์ มีไฟล์ไหมมีนี่ดูไฟล์นี้อันนี้จากสรก.มีส่งมาเสร็จเมื่ออ่านรายละเอียดเรียบร้อย นะคะเรียบร้อยพอดีท่านผอ.ศสช.สั่งการมาว่าทราบแจ้งเวียนเจ้าบุคลากรเพื่อทราบ ดูลายเซ็นท่านซิ นี่ถูกไหมคะเพราะนั้น เราก็ลงรับได้เลยไม่ต้องรอกระดาษแล้วนะคะไม่ต้องรอกระดาษลงรับได้เลยนะคะ กด ลงชื่อรับลงสมุดรับนะคะ นี่หน้าต่างที่คุ้นเคยใช่ไหมคะ พอลงรับมันจะถามว่าเราจะรับเพื่อทราบหรือรับเพื่อดำเนินการต่อ ถ้ารับเพื่อทราบหมายความว่ายังไงรับเพื่อทราบคือรับแล้วปิดเรื่อง ปิดเรื่องเลยนะคะ หนังสือจะไม่อยู่ในเมนูฝั่งซ้ายมือละ แต่ถ้ารับเพื่อดำเนินการต่อหมายถึงรับ นะคะรับแล้ว
คนที่ไม่ไปไหน
หนังสือจะไปรอที่ ค้างส่งก็คือหนังสือนี้ยังไม่ต้องการให้ หัวหน้าผอ.สั่งการก่อนที่จะปิดเรื่องหรือส่งต่อ นะคะโดยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นรับเพื่อดำเนินการต่อ นะคะ กดตกลงนะคะอันนี้เราเลือกรับเพื่อดำเนินการต่อกดตกลง ก็จะได้เลขรับนะคะเลขรับมากดปิด นะคะหนังสือก็จะหายจากรอรับถูกไหมคะไปที่ค้างส่งค่ะ ค้างส่ง เห็นไหมคะหนังสือที่เพิ่งกดรับเมื่อสักครู่ก็จะมาอยู่ที่ค้างส่ง นะคะอยู่ที่ค้างส่ง ยิ่งสมมติเรามีรับ วันนี้มีรับหลายเรื่องเนี่ย อันที่กดรับล่าสุดก็จะอยู่ด้านบนสุด นะคะอยู่ด้านบนสุดนะคะแต่ถ้าเราจะดูจากความเร่งด่วนเราก็ดูได้นะคะไอ้ด่วนที่สุด นะคะ มันแต่ละอันคนจะเห็นมีเห็นไหมคะ มีการเรียงลำดับ จากมากไปน้อยจากน้อยไปมากมากไปน้อยคือยังไงนี่ด่วนที่สุด น้อยไปมากก็จะเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ประเภทของหนังสือหรือถ้าเราไม่อยากเรียงลำดับแล้วกดตรงกลาง หลายคนไม่เคยใช้เมนูนี้นะคะ อันนี้ให้เห็นว่ามันสามารถเรียงลำดับได้นะคะ หรือแม้แต่การดูหนังสือเนี่ยค่ะ เห็นตารางข้างล่างไหมคะเวลาจำนวนรายการ ที่ดูอะค่ะ อันนี้มันจะโชว์20รายการใช่ไหมคะบางคนมีประมาณ10กว่าหน้าค่ะ แล้วบางคนบอกว่าขอครั้งละ50แล้วกัน เปลี่ยนเลขค่ะ เปลี่ยนเลขนะคะกด enter มันจะแสดงครั้งละ50รายการ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะบอกไว้นะคะ อะไรที่มีตารางแบบนี้ค่ะทำได้หมดเลยนะคะทำได้หมดเลย บางทีมีอยู่ประมาณ13รายการมันตัดไปอีกหน้าหนึ่งอย่างเงี้ยหรือหน้าตารางความเคลื่อนไหว